อัปเดต สามสิบสี่ part สาม เกม Anime Eternal มีอะไรบ้างไปดูกันครับ ใครที่ชอบฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปที่เรื่องแรกก่อนก็คือตัวของโค้ดใหม่เนาะในอัปเดตนี้จะมีโค้ดอยู่แค่ ห้า ตัวเนาะเดี๋ยวผมขึ้นมาด้านขวา แล้วก็ใส่ไว้ข้างใต้ description ให้อีกทีเนาะไปกรอบกันได้ โอเค เข้าเนื้อหากันดีกว่า โอเคครับ part สามอันนี้ก็จะสั้นๆหน่อยเนาะมันมีเพิ่มมาแค่พลัง สอง ตัวกับปรับพวกตระกูล อี เอ็กซ์ พี นิดๆหน่อยๆละกันเนาะเราก็ไปที่เรื่องของ raid ก่อนละกัน ตัว raid จะมีอยู่ สอง raid เนาะอันนึงจะเป็น raid เก่าที่เพิ่ม achievement มากับอีกอันนึงจะเป็น raid ใหม่เนาะ raid เก่าคือตัวนี้ครับ Tomb Raid เนาะจะอยู่ที่ World ยี่สิบสี่ จะเพิ่มตัว achievement มาจากเดิมที่ตันอยู่ที่ wave หนึ่งพัน ตอนนี้ก็จะเพิ่มมาเป็นพันหนึ่งเอ่อพันสองร้อยห้าสิบอ่าตัวนี้เนาะตัวของอันนี้ตัวเลข bug เนาะมันจะมีพันสองร้อยห้าสิบตรงนี้เนาะแล้วเราก็จะได้ตัวของ damage เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาละไอ้ damage เปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่แถวๆพันพันหนึ่งร้อยห้าสิบหรือไม่ก็อาจจะเป็นหนึ่งพันเราได้ตัว damage เนาะแล้วก็ตัวของพันหนึ่งร้อยเอ้ยพันสองร้อยห้าสิบก็จะได้เป็นตัวนี้เนาะเป็น power ระดับ exotic ที่ได้ตัวของ energy มาคูณ ห้า แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณ ห้า เนาะประมาณนั้นเนาะอันนี้ max wave อยู่ที่ร้อยเอ่อหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแล้วเนาะอย่างต่อไปก็จะเป็นตัวของ raid ที่เป็น raid ใหม่เนาะจะเป็น raid solo นะครับย้ำว่าโซโล่เนาะไอ Tomb Raid เรายังลงด้วยกันได้เนาะตัวของ Sand Village อยู่ที่ World สามสิบนะครับ เป็นซูอ่าซูนา raid เนาะจากจุดเกิดเนาะให้เราเดินตรงเข้ามาตรงกลางตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็เลี้ยวขวามา เราจะเจอตัวนี้ซูนา Sand Raid ตรงนี้เนาะอ่าประมาณนั้น ตัว raid นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะมีเหรียญกล่อง drop อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี save ด้วย save ก็คือการที่เราลงไปปั๊บเราลงถึง wave ไหนเราออกแล้วเราก็กด max wave ในการเสียบกุญแจรอบ สอง เข้าได้โดยไม่ต้องกังวลนะครับเผื่อเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่าเกมหลุดอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่ลงไม่ได้รอบเดียว ตัวเหรียญก็จะประมาณนี้เนาะหกประเภท แล้วก็จะมี lunch box ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม ประมาณนั้นเนาะ raid นี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ไม่ได้มีอะไร drop เนาะแต่ว่าจะอยู่ที่ achievement เหมือนกัน เลื่อนลงมาล่างสุดเนาะนี่ Sand Raid ประมาณนั้นเนาะตัวจะได้ damage เปอร์เซ็นต์ร้อย อี เอ็กซ์ พี เอ่อ energy ร้อยเลยเนาะเยอะมากๆเลย แล้วก็จะมีตัวของพลังอีกพลังหนึ่ง ตันอยู่ที่ Exotic หนึ่งพัน wave เนาะได้ตัว Energy คูณ ห้า แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี คูณ ห้า เหมือนตัวของ Tomb Raid เลยเนาะโอเค ต่อไปก็จะเป็นตัวของ Accessory อันเก่าเนาะที่ถูก buff มาจะเป็น Accessory ที่ drop จากบอสระดับ เอ้ยไม่ใช่เป็น quest ของบอสระดับ Double S ของ World ยี่สิบเก้า เนาะจากจุดเกิดวิ่งตรงมาลึกสุด เราก็จะเจอตัวบ้านตรงนี้เนาะข้างบนเราเดินขึ้นไปแล้วก็รับ quest เนาะจะมีอยู่สอง quest ตอนนี้ก็คือ quest อันนี้กับอันนี้ที่มีไว้ สอง อันอาจจะไว้เพื่อกันการที่เราเผลอไปลบเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังกดรับได้ไม่รู้มีทำไมเนาะน่าจะ bug เฉยๆ ก็กดรับมาแล้วก็ตีตัวบอสระดับ Double S หนึ่งพัน ตัวเนาะก็จะได้เป็น Accessory อันนี้มา ที่ buff มาก็คือจะเป็นการ buff เพิ่ม EXP คูณหนึ่งเข้ามาในตัวของ Accessory เนาะเป็น Accessory ส่วนขาที่เป็นฝั่งของ Damage เนาะแค่นั้นเลยประมาณนั้นเนาะ โอเค ที่เหลือก็จะเป็นการที่ตัวเกมปรับละกันก็คือเป็นตัวของ Change เนาะจะมีการเพิ่ม Stat EXP เข้าไปใน rune ทุกประเภทเลย อย่างอันนี้ก็จะเป็น rune Energy ก็ได้ตัวของ EXP มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ Damage ได้มา สองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว Coin ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ Luck ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะหลักๆไอตัว Damage ก็จะได้เยอะหน่อย เพราะตอนแรกเขาปรับตัวของ Damage มาก่อน และทีหลังก็คือใส่มาอีก สาม อันให้ด้วยประมาณนั้นเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ Time Base เนาะก็คือตัวของ Dungeon Lobby หนึ่ง พวก raid กับ dungeon ตระกูลที่เป็นเวลาเนาะที่แบบมาเป็นรอบเวลา อันนี้เขาก็จะปรับมาให้มันอยู่ภายในครึ่งชั่วโมงแล้ว ปกติมันจะวนรอบอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็วนรอบวนไปทีละ raid ทีละ raid เนาะ อันนี้เขาจะบีบมาให้เป็นแบบวนรอบครึ่งชั่วโมงแทน แล้วก็บอกว่าอนาคตจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับ dungeon ขึ้นมาอีกเนาะประมาณนั้น แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการปรับตัวของ EXP เปอร์เซ็นต์ใน Slayer Progress อันนี้ อ่า จากเดิมที่จะเป็นตัวของเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตัวคูณเรียบร้อยเนาะ มันก็จะได้เยอะกว่าหน่อย ประมาณนั้นเนาะ อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เนาะ เดี๋ยวผมช่วยตอบให้ก็วันนี้ประมาณนี้ครับทุกคน เจอกันครับ บ๊ายบาย